น้องพาจูเลียมาเจาะหูจ้าเห็นบ่เขาสิมีสามอันสี่อันแล้ว อันหนึ่งมาจากเมืองไทยสองอันที่เขาเฮ็ด หลังจากนั้นมาเพิ่มอีกเป็นสองมื้อนี้น้องอ่ามาหาหมอจ้าเกี่ยวกับขา มาเฮ็ดกายภาพบำบัดเกี่ยวกับขาบัดทีนี้อ่าพอแต่ย่างหน้าร้านมามีพาจูเลียไปเจาะหูหน่อยน้องก็เลยพาจูเลียมาเจาะหู ตอนนี้เขากำลังสิเอาอ่าอ่าเอาผมขึ้น หลังจากนั้นเขาทำความสะอาดหู หลังจากนั้นเขาค่อยสิเจาะ เขาบอกว่าอู้ผมเจ้าคือหลายแท้ว่าซั่นว่า จูเลียก็เลยยิ้มจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เขาเอาแอลกอฮอล์เช็ดเช็ดเช็ดให้มันเรียบร้อย หลังจากนั้นเขาสิเริ่มเจาะ เสียงเพลงจ้ะ หลังจากนั้นเขาก็สิเอาอ่าเอาเอา mark จ้ะ ว่าอยากได้หม้องใดจั่งซี้นะบัดทีนี้ เอาเอาสองเจาะเจาะสองอันจ้ะ อืมนั่นแหละ เขาบอกว่าเออเอาตรงนี้ตรงนี้เนาะ
Yeah. <laughs> So it comes in a pair. It comes with two. So you can actually do two piercings.
Okay.
So she's gonna be strong today. She's gonna be tough. <laughs> Hey. I have three on this side
Oh, wow.
and then two on that side. Yeah.
Ah. <laughs>
Awesome. So all you have to do is look straight at me, okay? And I move your ear to right angle for you, all right?
Okay, yeah.
So I'll just work out which one will be better to do first. Probably the bottom, all right? So you'll feel a little tiny little pinch. That's me just lining everything up, okay?
Yeah.
So you feel that one?
Yeah.
Three, two, one. Done.
เขากำลังสิเริ่มเฮ็ดอันที่สองจ้ะกำลังเจาะ เขาถามว่าเป็นจั่งใดเจ็บบ่จูเลียบ่มีความรู้สึกหยังเลยจ้ะ เด็กน้อยสมัยนี้บ่คือจั่งเด็กน้อยสมัยรุ่นเราเนาะ สมัยแต่กี้อู้ยสั่วสิเจาะได้ต้องเอายาหม่องจักเอาอิหยังแหน่สั่วสิหาเข็มหาหยังเจาะสมัยนี้เขาเฮ็ดให้แป๊บเดียวทันสมัยให้ จูเลียมักจ้ะเขามักเจาะเขามักเขามักเป็นมีสไตล์ของเจ้าของน้องคิดว่าอ่าวัยรุ่นสมัยนี้เนาะเขามันเร็วจ้ะเราต้องแบบว่าอ่าเราเป็นแม่เราก็ต้องตามให้ทันลูกเราน้องสิบ่บังคับเขาจ้ะแต่ว่าเราต้องเบิ่งอยู่ห่างห่างอันนี้น้องคิดว่ามันอาจจะบ่เป็นหยังแค่เจาะหูซื่อซื่อแต่ว่าสามีน้องบอกว่าอู้คือเจาะหลายแท้ประมาณจั่งซี้แต่ว่าน้องก็คิดว่าเออมันเป็นแฟชั่นซื่อซื่อทั้งเบิดเราเสียไปก็ประมาณสามสิบสี่เหรียญจ้ะบ่แพงเนาะตั้งแต่ว่าพ่อแม่ต้องพามาเพราะว่าจูเลียยังอายุแค่สิบสี่ปีจ้ะเนาะเสร็จแล้วจ้ะ
ไหนดูสิลูก
สามสิบสามสิบเท่าไหร่
สามสิบสี่
สามสิบสี่เหรียญจ้ะ แล้วก็น้องก็มาหาซื้อของขวัญ ซื้ออะไรจูเลียมาดูสิลูก ร้อนร้อนจ้ะในเมือง ร้อนมาก น้องมาหาหมอจ้ะน้องมาหาหมออ่า มาไม่ได้มาฝังเข็ม แต่ว่าน้องมาเกี่ยวกับขาจ้ะมาในเมือง อากาศมื้อนี้ร้อนจ้ะร้อนมาก อันนี้น้องมาซื้อ ไปให้แม่ย่าจ้ะซื้อให้แม่ย่าอ่าซื้อไปให้แม่ย่า แล้วบ่เอายังจ้ะแต่ว่าน้องก็พยายามหาของที่แกชอบ นี่แหละ แต่ว่าน้องยังหาซื้อของขวัญยังไม่เสร็จ กลับบ้านก่อนค่ะเนี่ยชอบไหม
อือฮึ
หันหน้ามาสิ สวัสดีค่ะ สวยๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พอแล้วลูก ร้อนจะร้อนร้อน ร้อนมากในเมืองอ๋อดูสิ นี่น้องมาหาหมอแถวๆนี้จ้ะนี่นี่อาคารนี้นี่นี่หมายเลขนี้นี่หนึ่งแปดเจ็ดนี่แถวๆนี้จ้ะ เออ นั่นแหละ หาหมอ หาหมอขา วันนี้บอกเลยว่าอากาศโหร้อนจ้ะร้อนมาก ร้อนจริงๆ โอเคเนาะจ้ะเนาะน้องขอตัวกลับบ้านก่อนก็แล้วกัน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เรากำลังไปเดิน Oh my bad. I look so bad. อันนี้เป็น Wait, my my ears. My ears. เด็กๆอืมอันนี้เป็นโรงเรียนอืม I'm thinking about ฉันกิโน Then you have some.
Julia,
อืม
why did this happen? Why did both our moms have plans on this day?
เดี๋ยวนี้เรากำลังกลับกลับบ้าน เพราะว่าเราแค่ไปเดินนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวนี้
Do we want the little rice cakes?
Rice cakes? Yes. เดี๋ยวนี้เราอยู่ในอืม Asian Mart ซูเปอร์ของคนเกาหลีคิดว่า แต่มันมีอาหารกับ มีอาหารมาจากเมืองไทย ญี่ปุ่น จีน ทุกสิ่ง กับเราแค่มาที่นี่เพราะว่าคิดว่าแม่ของเพื่อนจะมาซื้อ อะไรไม่รู้คิดว่าจะซื้ออืมอาหารญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
Is it that?
Oh, yeah. Wait, but there's like another brand as well.
Yeah, I know. กับจูเลียกับเรียว
Oh, it's here.
มาซื้ออืมเรามาซื้อ
Wait, no. No, I have some at home. I know.
noodles เออจูเลียกับเรียวมาซื้ออืมเส้น คืนนี้เราจะกินจูเลียกับเรียวจะทำอืมมาม่ากิน มาม่าเกาหลี เพราะว่าเราอยากกิน เพราะว่าคืนนี้จูเลียจะนอนบ้านเรียวกับอีกสองเพื่อนออลิฟกับเมซี่ย่าเดี๋ยวนี้เรามากินข้าว อืม เราได้อืมไก่แรปโดนัทเราเพิ่งเสร็จกับกินข้าวกับ เดี๋ยวนี้เราอยู่ในร้านคริสต์มาส
Julia, buy fake snow.
Does it look like I have money?
Spray snow.
กับ <laughs> กับเดี๋ยวนี้เราอยู่ในร้านคริสต์มาสเพราะว่าแม่ของเพื่อนไปดูเสื้อผ้ากับแก้วกับเราแค่เดินดูร้านรอแม่เขา เดี๋ยวนี้จูเลียกับเรียวมาซื้อชีสสำหรับเอ่อมาม่าเกาหลีที่เราจะกินวันนี้ เราอยู่ซูเปอร์ เขาไม่มีอะไรที่จูเลียชอบที่นี่ กับจูเลียจะไม่ซื้ออะไร แต่เพื่อนซื้อเสื้อผ้าแต่จูเลียไม่อยากซื้อจากที่นี่
We gotta get Olive some, Olive something like nice. Not stripy. If we get a stripy top, I will. I will. Okay. I
อืมเราเพิ่งกลับมาจากในเมือง เราไม่ไปนาน เพราะว่าเราแค่ไป เราแค่ไปในเมืองไปซื้ออืมเสื้อผ้าสำหรับเพื่อนจากร้านอันนี้ เพราะว่าเขามีเงิน กับเขาให้เขากำลังทำงานแต่เขาให้เราเงินไปซื้อเสื้อผ้าเพราะว่าเขาเอาเสื้อผ้า เออ yeah กับเรากำลังกลับบ้านเดี๋ยวนี้ เพราะว่าจูเลียต้องไปเอาของ เพราะว่าคืนนี้จูเลียจะอยู่ไปไปนอนบ้านเรียว
บ้านคนก็สิอยู่แถวๆพุ่นจ้ะ อากาศเย็นๆจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มแล้ว สองทุ่มจ้ะ หน้าร้อนมันสิบ่มืดเร็วจ้ะ หน้าร้อน หน้าร้อนที่เป็นแบบนี้เนาะ นิวซีแลนด์จ้ะ อากาศดีจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าหนาวจ้ะมื้อนี้หนาว มาหัดเดินจ้ะ ลาเวนเดอร์ งามบ่จ้ะ สวยนะ ลาเวนเดอร์ มื้อนี้คนบ่หลายจ้ะ ปกติคนจะเยอะเยอะ คนจะหลายจ้ะ หลายอีหลี คนสิย่างนำหมู่นี่ย่างมื้อเช้ายามมื้อเช้าน้องก็มาออกกำลังกายนี่ล่ะ ยามช่วง ช่วงฤดูร้อนแม่นบ่ มันสิหลายจ้ะ ฤดูร้อน สิหลายสิขึ้นหลาย ช่วงหน้าหนาวแม่นบ่เขาก็สิตัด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 ออกหม้องนี้สิเป็นหม้องย่างออกกำลังกายที่ดีที่สุดจ้ะ อ่าหม้องแถวที่น้องอยู่เนาะคาโลรี่เนาะ มันสิมีหม้องย่างขึ้นไปขึ้นไปหม้องหั้นก็สิแม่นจ้ะขึ้นไป อ่า หลังจากนั้นก็สิขึ้นไปต่อต่อไปอีก ข้ามไปได้เลยขึ้น ขึ้นไต่ขึ้นเขาแบบนั้นแหม เดี๋ยวน้องสิเฮ็ดให้เบิ่ง เขาสิแบบว่าไต่ไต่ขึ้นไต่ขึ้นเขาหม้องไต่ขึ้นเขา ปีนเขาปีนเขาอะจ้ะ ตรงนู้นก็เหมือนกัน สิมีหม้องไต่ไต่ย่างไต่ย่างนี่แหละจ้ะ บ้านนิวซีแลนด์ น้องต้องโฟกัสนิดนึงเวลาน้องเดินเนาะนี่ละบรรยากาศ ท้องฟ้าสวยๆจ้าอืมมืดแล้วจ้ะตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสามทุ่มห้านาทีหกนาทีแล้วเดี๋ยวน้องต้องกลับบ้านก่อนคิดว่าเดวิดน่าจะเสร็จจากทำงานแล้วจ้ะเนาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องขอตัวกลับบ้านก่อนออกกำลังกายจ้ะมันสิเป็นแบบว่าช่วงนี้อ่าออกกำลังกายยามมื้อแลงน้องคิดว่ามันดีเพราะว่ายามมื้อเช้าแดดมันร้อนจ้ะอ่าขี้คร้านใส่หมวกแต่ว่าเวลานี้คนก็สิบ่มีแหน่เฮาสิย่างออกกำลังกายเฮ็ดหยังก็ได้จั่งซี้นะเฮาสิย่างเล่นเฮ็ดหยังก็ได้เนาะเดี๋ยวน้องขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะบ๊ายบาย